สวัสดีค่ะ วันนี้ EP8 รายการ1นาทีกับพี่เก่งค่ะ วันนี้พี่อู้ค่ะ ส่วนพี่บีมกับพี่แน็กนะคะ นายกกับประธานสภาของเราก็แยกกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ ในส่วนของพี่อู้เองวันนี้อยู่ที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าค่ะ วันนี้มาในส่วนของการร่วมแสดงความยินดี แล้วก็รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นของท่านรองค่ะ เดี๋ยวเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านรอง
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับการรับรางวัลผู้บริหารดีเด่นในวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กันที่งานรับรางวัล To be number one นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอแสดงความยินดีแล้วก็ให้ท่านรองกล่าวอะไรเล็กน้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับของชมรม To Be Number One ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในระดับเพชรนะครับของประเทศเลยนะครับ แล้วก็เราได้ขยายเครือข่ายในการเป็นต้นแบบให้กับองค์กรต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าเป็นทางวิทยาลัยเทคนิคนะครับ หรือเรือนจำนะครับ บริษัทห้างร้านเอกชนนะครับ ซึ่งเรามีต้นแบบอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ และวันนี้จากการดำเนินการต่อเนื่องมาอย่างหนักนะครับ ผมก็มีโอกาสนะครับได้รับรางวัลนะครับ ประเภทผู้บริหารดีเด่นในการขับเคลื่อน To be number one นะครับ หลังจากนี้นักศึกษาและเยาวชนของเราจะห่างไกลยาเสพติดไปด้วยกัน ภายใต้คอนเซปต์การเป็น To be number one นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ EP8 ในส่วนของท่านรองนะคะ เดี๋ยวพี่แน็กกับพี่บีมค่ะ ทางมหาวิทยาลัยมีอะไรจะแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไปเจอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่บีมครับ
สวัสดีครับพี่เนกครับ ครับวันนี้เราก็มาแสดงความยินดีกับท่านรองของเรานะครับ ได้รางวัลอะไรครับพี่บีม
ท่านรองพลกิจของเรานะครับได้รับรางวัลผู้บริหารชมรม To Be Number One ดีเด่นจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
พี่บีมครับในส่วนของการรับน้องเนี่ยถึงไหนหรือว่าเป็นยังไงได้บ้างครับตอนนี้
ก็พี่แน็กครับตอนนี้นะครับการรับน้องของเราเนี่ยเริ่มต้นเป็นรอบที่3นะครับรอบที่3เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยน้องจากคณะครุศาสตร์ครับพยาบาลศาสตร์และก็วิทยาการจัดการครับซึ่งรอบที่3เนี่ยก็จะมาจากรอบโควต้านั่นเองครับ
มีจำนวนกี่คนครับพี่บีมครับ
ก็รอบที่3เนี่ยประมาณ400คนเศษครับพี่แน็กครับ การจัดกิจกรรมของเราก็จะดำเนินต่อเนื่องไปตลอดไปนะครับก็มีทั้งหมด6รอบก็เดี๋ยวเสร็จสิ้นในส่วนของรอบที่3ก็จะเข้าสู่รอบที่4ซึ่งก็จะมีน้องๆจากสาขาวิชาคณะต่างๆตามที่เราได้ประกาศไว้เบื้องต้นครับ
ครับพี่บีมครับแล้วเรามีช่องทางการประชาสัมพันธ์ยังไงครับ
ก็ขอน้องๆทุกคนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดหัวใจสำหรับรายการ1นาทีกับพี่เก่งนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสัปดาห์หน้านะครับรายการ1นาทีกับพี่เก่งมารู้นะครับว่าจะนำเสนอในเรื่องราวข่าวสารอะไรกันอีกสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ